สวัสดีเช้าวันพุธที่ 10 สิงหาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มพี่น้องแรงงานทั่วประเทศ เตรียมเฮรอได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่นได้มีการแย้มออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการหารือสภานายจ้างในเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำโดยพยายามจะเริ่มให้ทันวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ โดยเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ทางท่านสุชาติชมกลิ่นก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าในการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำว่าความคืบหน้าในเรื่องของการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำในการประชุมไตรภาคีที่ประชุมกันแล้วทุกจังหวัด ขณะนี้ได้ตัวเลขมาแล้ว แต่อำนาจในการไกล่เกลี่ยเปอร์เซ็นต์ให้เหมาะสมแต่ละจังหวัดก็จะมีความแตกต่างกันประมาณ 1-2 บาทนะคะ ซึ่งก็กำลังปรับขึ้นลงให้อยู่ แล้วก็จะพยายามจัดทำประมาณ 12 ช่วงโดยตัวเลขจะไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าค่าครองชีพแต่ละจังหวัดก็ไม่เท่ากันนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากกรณีกลุ่มแกนนำผู้ใช้แรงงานได้เข้าพบนายสุชาติชมกลิ่น เพื่อหารือเรื่องของการขอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 492 บาท เท่ากันทั่วประเทศ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้ยืนยันว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงแน่นอน และจะมีผลช่วงเดือนมกราคม 2566 แต่คงจะปรับเป็นตัวเลขตามที่เสนอมาน่าจะไม่ได้ และคงไม่สามารถเท่ากันทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีบริบทแตกต่างกัน แต่ว่าเดี๋ยวคงมีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมภายในเดือนกันยายนนี้ และน่าจะพยายามเริ่มใช้ได้ทันทีในวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาดูความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะและเนื่องจากว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ 10 สิงหาคม ก็จะมีวงเงินเข้าให้กับประชาชนทั่วประเทศหลายกลุ่มเลยนะคะสำหรับกลุ่มแรกจริงๆแล้วกลุ่มนี้เนี่ยมีการโอนเงินเข้าให้มาตั้งแต่วันที่ 8 วันที่ 9 แต่ยังมีการโอนต่อเนื่องให้ก็คือวันที่ 10 กับ 11 นะคะ นั่นก็คือกลุ่มของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินเกี่ยวกับการที่เราจ่ายเงินสมทบเกินไว้นะคะ ทางประกันสังคมก็เลยมีการโอนเงินส่วนต่างตรงนี้คืนให้กับผู้ประกันตนทุกคนนะคะสำหรับแผนที่ 1 จากที่ต้องจ่าย 70 บาทนะคะ ก็จะเหลือจ่ายแค่ 42 บาท แผนที่ 2 100 บาท ก็จะเหลือจ่ายแค่ 60 บาท และแผนที่ 3 300 บาท จะเหลือจ่ายที่ 180 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง 12 เดือนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จ่ายเงินสมทบเกินไว้ก็จะได้เงินส่วนต่างตรงนี้คืนตามจำนวนเดือนที่ตัวเองส่งไว้นั่นเองนะคะ เพราะว่าการส่งเงินสมทบบางคนก็อาจจะส่งรายเดือนเดือนเว้นเดือน แต่ว่าบางคนก็อาจจะส่งรายปีส่งทุก 6 เดือน ตรงนี้ก็เลยทำให้แต่ละคนเนี่ยได้รับเงินคืนตรงนี้ไม่เท่ากันนะคะ เงินตรงนี้ก็จะมีการโอนเข้าให้ซึ่งหลายๆคนก็ได้รับกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 วันที่ 9 แล้วก็เช้าวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับก็น่าจะมีการโอนเข้าให้แล้ว แต่ทีนี้บางทีมันไม่ได้มีการแจ้งเตือนไปนะคะ เราอาจจะต้องเข้าไปเช็คในแอปของธนาคารที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์ หรือเราอาจจะต้องนำสมุดบัญชีไปอัพดูนะคะ ตรงนี้ก็คือใครจะได้เท่าไหร่ก็ลองคำนวณกันดูได้นะคะ แผนที่ 1 จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 28 บาท ก็ให้เราคูณจำนวนเดือนที่เราส่งเกินไว้ ถ้าแผนที่ 2 ส่วนต่างอยู่ที่ 40 บาท ก็ให้เราคูณจำนวนเดือนที่เราส่งไว้เช่นเดียวกันนะคะ แผนที่ 3 จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 120 บาท ก็ให้เราลองคูณดูว่าเราจ่ายเกินไว้เท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดว่าสมมติคนที่ส่งรายปี 12 เดือน ตรงนี้ก็คือเอา 120 คูณ 12 ได้เลย ก็จะได้รับเงินคืนตั้ง 1,440 บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์รอไว้เรียบร้อยก็สามารถเช็คบุ๊กดูได้เลย เนื่องจากว่าทางประกันสังคมโอนให้ 4 วัน วันละประมาณ 1 ล้านบัญชีนะคะ วันนี้ก็น่าจะ 3 ล้านแล้ว ก็คาดว่าวันนี้นะคะ ก็น่าจะได้รับการเกือบหมดและก็จะเหลือในวันพรุ่งนี้อีกนิดหน่อยนะคะ ใครได้แล้วก็คอมเมนต์แจ้งบอกกันมานะคะ หรือว่าใครยังไม่ได้ก็คอมเมนต์แจ้งบอกกันมาก็ได้ แต่ว่าวันนี้ใครยังไม่ได้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ส่วนที่ใครถามเข้ามาว่าอุ๊ยตายแล้วทำยังไงดี ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลย เนื่องจากว่าลืมหรือบางคนอาจจะพร้อมเพย์มีปัญหาบัญชีถูกปิด ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจให้เรารีบดำเนินการแก้ไขซะให้เรียบร้อย เพราะว่าคนที่ยังไม่ได้รับในช่วง 4 วันนี้ประกันสังคมจะโอนเงินตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนกันยายนช่วงวันที่ 14 15 16 3 วันนะคะ ตรงนี้ก็ใครที่ไม่ได้รับก็ลองไปเช็คพร้อมเพย์ของเราเช็คบัญชีของเราดูนะคะ ส่วนวันนี้วันที่ 10 ก็จะเป็นวันที่มีเงินอีกกลุ่มหนึ่งที่จะโอนเข้านั่นก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะ กลุ่มเปราะบางก็จะได้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เป็นเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีบริบูรณ์นะคะ วันนี้ก็จะมีเงินโอนเข้าให้สำหรับเด็กแรกเกิดและผู้พิการก็จะได้รับในอัตราเดิมไม่มีปัญหา ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุนะคะสำหรับวันที่ 10 สิงหาคมยังได้รับในอัตราเดิมเช่นกันก็คือกลุ่มที่อายุ 60-69 ปีก็จะได้รับอยู่ที่ 600 บาท ถ้าเป็น 70-79 ปีก็จะได้รับ 700 บาท และ 80-89 ปีได้รับ 800 บาท ส่วน 90 ปีขึ้นไปกลุ่มนี้จะได้รับ 1,000 บาทนะคะ แต่เนื่องจากว่าผู้ที่ อายุเกิน 60 ปีไปแล้วตรงนี้นะคะ จะมีเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้จะได้รับกันอีกครั้งหนึ่งเพิ่มเติมก็คือวันที่ 19 สิงหาคมนั่นเอง ใครที่รอรับเงินอยู่ ไม่ได้โอนเข้าให้พร้อมกันในวันนี้นะคะ เราจะต้องไปรับเงินส่วนเพิ่มพิเศษอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 19 ก็คือกลุ่มที่อายุ 60-69 ปี กลุ่มนี้จะได้รับเพิ่ม 100 บาท ถ้าเป็น 70-79 ปี กลุ่มนี้ได้รับ 150 บาท 80-89 ปี กลุ่มนี้ได้รับ 200 บาท และ 90 ปีขึ้นไป กลุ่มนี้จะได้รับอยู่ที่ 250 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้ไปกดเงินดูแล้วเมื่อเช้ายังเข้าเท่าเดิมไม่เห็นมีในส่วนเพิ่มพิเศษ ก็คือส่วนเพิ่มพิเศษให้รอวันที่ 19 นะคะ และถ้าหากว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดี๋ยววันที่ 15 จะมีเงินโอนเข้าให้อีก 50 บาทกับ 100 บาทนะคะ โดยเงินตรงนี้ก็คือสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะไปรูดซื้อสินค้าก็ได้ และก็เงินนี้สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดๆไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ